ฝาครอบวาล์วเวลามันเสียมันเกิดจากอะไรฮะคอยจุดระเบิดรถทุกคันมันจะจะจะใช้คอยจุดระเบิดพวกรถเก๋งนะฮะพวกรถเบนซินจะใช้คอยจุดระเบิดหรือไม่ก็หัวฉีดถ้าอยู่ในดีเซลมันจะเสียบเข้าไปถ้าคอยจุดระเบิดระเบิดนะครับหรือมีการไหม้ขึ้นมามันก็ทำให้ฝาครอบวาล์วมันเสียได้นะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ รถที่ไปติดแก๊สมาก็มีความร้อนสูงทำให้ฝาครอบวาล์วมันบิดตัวนะครับทำให้มันเกิดการน้ำมันเครื่องมันรั่วออกมาน้ำมันเครื่องเวลามันรั่วออกมาเยอะๆนี่มันไม่ดีนะฮะมันทำให้น้ำมันเครื่องมันขาดน้ำมันเครื่องขาดก็จะทำให้ข้อเหวี่ยงละลายลูกสูบละลายได้นะครับคอยหมั่นตรวจเปิดฝากระโปรงตรวจสอบดูว่ามีน้ำมันเยิ้มมาตรงที่ฝาครอบวาล์วลงมาหรือเปล่านะครับถ้ามีต้องรีบเปลี่ยนนะฮะ ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอั้ม ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ที่วางบนโต๊ะทั้งหลายแหล่นี่คือฝาครอบวาล์วนะครับมีมีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถตู้อยู่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับฝาครอบวาล์วเวลามันเสียมันเกิดจากอะไรฮะคอยจุดระเบิดรถทุกคันมันจะจะจะใช้คอยจุดระเบิดพวกรถเก๋งนะฮะพวกรถเบนซินจะใช้คอยจุดระเบิดหรือไม่ก็หัวฉีดถ้าอยู่ในดีเซลมันจะเสียบเข้าไปถ้าคอยจุดระเบิดระเบิดนะครับหรือมีการไหม้ขึ้นมามันก็ทำให้ฝาครอบวาล์วมันเสียได้นะครับหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็ รถที่ไปติดแก๊สมาก็มีความร้อนสูงทำให้ฝาครอบวาล์วมันบิดตัวนะครับทำให้มันเกิดการน้ำมันเครื่องมันรั่วออกมาน้ำมันเครื่องเวลามันรั่วออกมาเยอะๆนี่มันไม่ดีนะฮะมันทำให้น้ำมันเครื่องมันขาดน้ำมันเครื่องขาดก็จะทำให้ข้อเหวี่ยงละลายลูกสูบละลายได้นะครับคอยหมั่นตรวจเปิดฝากระโปรงตรวจสอบดูว่ามีน้ำมันเยิ้มมาตรงที่ฝาครอบวาล์วลงมาหรือเปล่านะครับถ้ามีต้องรีบเปลี่ยนนะฮะหรือต้องให้ช่างเขาเช็คดูว่าเป็นที่ยางฝาครอบวาล์วอย่างเดียวหรือว่าเป็นฝาครอบวาล์วแตกร้าวบิดหรือว่ารั่วซึมอะไรต้องเปลี่ยนนะอันนึงไม่กี่ตังค์ฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวราคาให้ฟังราคาไม่แพงครับผม
ซี แอล อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่
อ่ะอันแรกเลยนี่อันนี้เป็นวีโก้เบนซินนะฮะรหัสเครื่อง สอง ที อาร์ นะฮะ รถตู้คอมพิวเตอร์เบนซินก็ต้องใช้ตัวนี้รถกระบะ สอง ที อาร์ วีโก้เบนซินก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับอันละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สอง ที อาร์ อ่ะถัดมา บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง นะฮะยังไม่ใช่ สามจุดสอง นะ สองจุดสอง มันจะเป็นสี่สูบนะฮะถ้า สามจุดสอง มันจะเป็นห้าสูบอันนี้สี่สูบเขาเรียก สองจุดสอง ที ซิก นะครับอันละ หนึ่งพันห้าร้อย บี ที ห้าสิบ Pro อ่ะถัดมาตัวนี้ ดี โฟร์ ดี เป็นมีเนียมเอาไปแปลงใส่พวกวีโก้ก็ได้นะครับเพราะวีโก้เดิมๆมันจะเป็นพลาสติกตัวนี้ผมทำมาเป็นอลูมิเนียมผมทำตัวยึดอินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับคุณดูนะตัวยึดอินเตอร์เรียบร้อยคุณสามารถเอาไปแปลงใส่วีโก้ได้นะครับอันละ สองพันแปดร้อย แต่ถ้ารถเดิมๆเป็น ดี โฟร์ ดี แล้วก็คือตัวนี้เลยแต่ถ้ารถวีโก้คุณเสียนะครับมันเป็นพลาสติกอยากตัดความรำคาญมันแตกบ่อยๆก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับใช้ตัวนี้ได้เลยอินเตอร์ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะใส่ไม่ได้ผมทำเสริมขึ้นมาให้ยึดอินเตอร์ได้แล้วนะฮะอันละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ดี โฟร์ ดี วีโก้ เป็นมีเนียมนะครับ อ่าตัวนี้จะมาเป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับอันหนึ่ง สองพัน บาทนะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า อ่าถัดลงมาตัวนี้เกียร์จัมโบ้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับอันละ หนึ่งพันสองร้อย ถัดมาตัวนี้จะเป็นนาวาร่ามันจะมีรุ่นห้าเกียร์กับหกเกียร์นะครับผมมีแถมอุปกรณ์ ไปให้เพื่อจะได้เปลี่ยนได้เลยนะครับอันละ สองพันสี่ร้อย บาทฝาครอบวาล์วพร้อมอุปกรณ์นะครับนาวาร่าอ่าตัวนี้จะเป็นนิสสันนีโอนะฮะอันละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนิสสันนีโอนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็น บี สิบสี่ นะฮะนิสสัน บี สิบสี่ อันละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ถัดมาจะเป็นเชฟออปต้านะครับเชฟออปต้า หนึ่งจุดหก นะฮะตัวนี้รุ่นหนึ่งท่อมันจะมีหนึ่งท่อนะครับ อ่า อันนี้จะราคา หนึ่งพัน บาทนะครับรุ่นหนึ่งท่อ อันนี้จะเป็นออปต้า หนึ่งจุดหก เหมือนกันนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นสองท่อนะฮะตัวนี้รุ่นสองท่อไม่เหมือนกับตัวแรกนะฮะตัวนี้อันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่าถัดมาโตโตโยต้ารีโวนะครับอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรีโวถัดมาตัวนี้จะเป็นเชฟโซนิกนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเชฟโซนิก อ่าตัวนี้จะเป็นนิสสันเทียน่า เจ สามสิบเอ็ด นะฮะมันจะมีซ้ายกับขวานะฮะมันจะใช้สองฝาครอบวาล์วรถคันหนึ่งจะใช้สองอันมีซ้ายมีขวาแตกอันไหนเปลี่ยนอันนั้นอันละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าถัดมาตัวนี้เป็นวีโก้อ่าตัวนี้ที่ตะกี้เราบอกว่าเรามีทำเป็นอลูมิเนียมละขาย สองพันแปดร้อย แต่ถ้าคนไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้ใช้ความร้อนอะไรเยอะๆก็เปลี่ยนธรรมดาตัวเดิมนี่อันละ หนึ่งพันแปดร้อย นะเป็นพลาสติกนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวีโก้อีกตัวหนึ่งแต่มันจะเป็นรุ่นใหม่ละ สองจุดห้า วี เอ็น นะครับตัวนี้จะขึ้นมากว่าตัวตะกี้นะครับ ปีจะใหม่กว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็น วี เอ็น นะฮะ วีโก้แชมป์ วี เอ็น นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทตัวล่างนี้ วิส แคมรี่ตัวนี้ใช้เยอะมากเอาเอารหัสเครื่องดีกว่า หนึ่ง เอ แซด สอง เอ แซด ใช้ตัวเดียวกันนะครับวิสแคมรี่นะครับอันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่าตะกี้รีวิวไปให้ฟังราคาแล้วนะครับฝาครอบวาล์วทั้งหลายนะครับเดี๋ยวมีจะสไลด์ราคาขึ้นให้ดูตอนจบอีกทีนะครับอ่าแล้วถ้า ท่านใดอยากให้ผมรีวิวสินค้าชิ้นไหน ก็ inbox มาหรือว่า คอมเมนต์มาใต้ใต้ YouTube นี่นะครับ หรือว่าเข้าไปทางเฟซ inbox มาก็ได้ Facebook เรา ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับ ช่องทางติดต่อทาง ไลน์ก็ตัว at นะฮะ ซี แอล ขีดกลาง Charlie C H A L E E at ซี แอล ขีด Charlie นะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ถึง สาม ถ้ามาจะมาที่ร้านก็กด Google Map เลย พิมพ์เลย ซี แอล อะไหล่ยนต์ เดี๋ยวเขาพามาเลยนะครับ สินค้าทางร้านเรารับประกันให้ หก เดือนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าเทปต่อไปเราจะมีอะไรมารีวิว สินค้าที่น่าสนใจนะครับ ติดตามกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ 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 บริหาร